อ่ะ
จะไปญี่ปุ่นแล้วค่ะ meeting
เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้
อาทิตย์หน้า ก็เอ่อเพลงตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้ว เกมตอนนี้เลือกเสร็จหมดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยสองวันแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์สื่อแล้วก็แสดงครับ อีกวันหนึ่งจะไปดิสนีย์แลนด์อีกวันหนึ่งไปช้อปปิ้ง
เออสรุปเราดู enjoy กว่าการไปทำงานเยอะเลย
อันนี้ไง
มาก
เนาะ
ๆ เลย สุดๆไปดิสนีย์แลนด์คือสุด
<laughs> เออ
ๆ แน่นอน มันแน่นอนครับ
เออ
นี่นี่แหละนี่คือไปทำงานหรือว่าเราไปเที่ยว
ไปทำงานเลย
เออ
มีเวลาช้อปปิ้งแค่สามชั่วโมงเธอ
อ่า
น้อยมาก ใครจะฝากซื้ออะไรพักก่อน
อย่า
เออเพราะว่าของตัวเองก็ไม่ไม่ทันแล้วเออ
พักก่อนเอาของตัวเองก่อน ไม่ทันแล้วจริง
อ่ะรอบรอบนี้นอกจากการไปทำงานเล็งการไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษหรืออยากจะช้อปปิ้งอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีเวลาเลย
เออ
ทำงานสองวันใช่ไหมเสร็จก็สามทุ่มแล้วร้านอาหารก็ปิดหมดแล้ว
อ่า เออ
ดิสนีย์เสร็จปุ๊บก็กลับห้องก็ไม่ไปไหน อีกวันหนึ่งกลับแล้วอ่ะ
เอา
เออน้อยน้อยมีเวลาน้อยมากครับ แต่ว่าตอนนี้พายุเข้าที่ญี่ปุ่น
อ่า
ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้เราไปได้สาธุ
เออ
แต่ว่าตามติดตามตลอดใช่ไหมคะว่า
ขอบคุณ ติดตามเพราะว่าลงคิวชัวร์ครับ
เออ
อพยพสี่ล้านกว่าคนตอนนี้
แล้วจริงๆเราต้องเช็คข่าวตลอดไหมว่าเออมันจะเลื่อนไหมหรือมันจะแบบเกิดเหตุการณ์อะไรไหม
เช็คเช็คตลอดครับเอาเอาก็ดูอยู่ตลอดครับเมื่อวานเขาบอกว่าพายุจะเข้าแล้ววันนี้เข้าจริงเลยไง
อืม
ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ อยากดูสถานการณ์ว่าไปได้ไหมไปได้หรือเปล่า แต่ขอให้ได้ไปเถอะ
เออ
ห่วงมาก ใช่ใช่ครับ เพราะว่าออกจากบ้านมาก็ลำบากอะเนาะอยากให้ทุกคนแบบปลอดภัยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นครับ
อืม
โชว์โชว์ที่เตรียมจะขนไปเซอร์ไพรส์แฟนๆนี่ยังไงบ้าง
ก็ก็แปลงเพลงแหละ แปลงเพลงตัวเองอะไรเงี้ยให้เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ จะพยายามทำให้ได้นะครับ
เออ
ตอนนี้ภาษามาแล้วนะครับ แต่ว่าหัวสมองยังไม่ได้ครับ รอก่อน
<laughs>
ซ้อมซ้อมถึงไหนแล้วคะเดี๋ยวค่ะ
เออก็ตอนนี้ได้ครึ่งท่อนแล้วครับ
เออคือจดจดจด
ขอบคุณครับทุกคน
ซ้อมเพลงหนึ่ง
คาราโอเกะ
ใช่ ถ้าไม่ได้จริง ๆ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นครับ
เออหรือว่าให้ให้คุณกันเขาช่วยกัน
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่ากันไหวไหม ถ้ากันไม่ไหวก็ไปด้วยกันครับ ก็ไปด้วยกันก็รอดูด้วย
<laughs>
ดำน้ำไปด้วยกันเหรอคะหรือว่าอะไร
กัน เออแต่พยายามทำให้ได้มากกว่า เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ได้ทำอะไรแบบนี้เลย อยากทำให้ได้ครับ
เออ เออ
อ๋อเป็นครั้งแรกด้วยที่ไปญี่ปุ่นใช่
ใช่
จริงๆเริ่มมีคิวแบบการไปซ้อมการไปอะไรอย่างงี้ด้วยกันยังคะ
ก็ก็มีบ้างครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะยังไม่ได้เยอะมากครับ ก็มีบ้างนิดๆหน่อย
ก็แฟนๆจะเต็มอิ่มกับเราใช่ไหม
ๆตอนนี้การถ่ายละครสองเรื่อง
เออ
แน่นๆถ่ายกับไอเต้อยู่ตอนนี้ครับ คู่แท้แม่ไม่เลิฟใช่ไหม
อ่า
หนักมากตอนนี้ อืม
ซึ่งยังไงเราก็จะไปหาเขาที่กองเพื่อไปซ้อม
ไม่ไปครับไม่ไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะถ่ายละครทั้งวัน
ไม่ไป อืม เออ
เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเขาบอกว่าเขาได้พักสองซีนอย่างเงี้ย เราก็
เออ
ไม่อยากไปกวนเวลาพักผ่อนเขา
เขาได้บอกนี่คือเราคุยกันตลอดเลยเหรอคะเช็คตลอดเลยว่าเขาว่างตอนไหนกี่
ก็คุยกันก็คุยกันก็ อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยก็คุยกันว่า เอ้ยเราไปออกอีเวนต์ด้วยกัน แล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ทำอะไรถ่ายละครหนักไหมหนักมากปีดูสิละครคิวละครกันเดือนหน้า เละเลยเละเลยก็คือถ่ายเจ็ดวัน
ใช่ เออ
เออถ่ายเจ็ดวันเลยอ่ะ
แปลว่าน้องก็ทำงานหนักกว่าเรา
ตอนนี้หนักกว่าเรา
เออ
ก่อนหน้านี้เราเป็นเรา
เออ
ก่อนหน้านี้เราละครเจ็ดวันเหมือนกัน
ช่วงนี้เราเลยมีเวลาซ้อมมากกว่าเหรอคะพี่ออฟ
Yeah.
เออเพราะมันนี้คือในรอบโควิดสองสามปีป้าที่ได้ไป
ใช่ครับ
ใช่ไหม
สามอันนี้คือเป็นแฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกในรอบหลังโควิด
ใช่
อืม เพราะว่าของเราไปก่อนหน้านี้แล้วสิบเอ็ดคน
เออ
เออเราไม่ได้ไป
ตอนนี้ถึงเวลาของเราละ ถึงเวลาของเราเฉิดฉายละ
เออ
เออว่าเฮ้ยเราต้องไปนะอย่าลืมเรานะทุกคน
เออ
เออในรอบสามปีมันตื่นเต้นยังไงบ้างเออในรอบสามปีที่แบบเออจะ
อย่างครั้งนั้นที่ไป
ตื่นเต้นมาก
ได้แบบ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในในสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่มันหายไปแล้วออฟบินออกจากประเทศครั้งแรกด้วยครับ
อืม
ก็ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ไปประเทศที่เราชอบมาก ๆ อยู่แล้วส่วนตัวเงี้ยครับ ก็รอรอรอไปซึมซับบรรยากาศที่นู่นครับ
แฟนๆเนาะแล้วแฟนๆก็คงคิดถึงเราเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ใช่ ก็ใช่ไงเรายังคิดถึงเขาเลยอ่ะ
เออ เออ
เออ
หลังจากญี่ปุ่นจะไปไหนอีกไหมคะพี่ออฟค่ะ
หลังจากญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็น่าจะมีในเอเชียอยู่ครับ
อ่าไปคู่กันเหมือนเดิม
อืมอ่ะ ใช่ครับสองคน
เตรียมเดินสายแล้ว
แย่ส่งออกหน่อยเธอ ไม่ได้ออกมาเลยสามปีส่งออกหน่อย
เออ
เป็นประเทศไหนคะพี่ออฟบอกได้พอบอกได้ยังหลังจากญี่ปุ่น
นะ เออ ยังไม่ชัวร์เลยเขายังไม่ชัวร์เลยยังไม่ firm แต่แต่ตอนนี้มีมีมีมาเพิ่มอีกสองแล้ว
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยี่ยมแย้มเนาะ
แต่ยังไม่ firm
โอ้ยเออเลิศนะ
เออมันแน่นนะ
แหยมแหยมเธอแหยมแหยม
เออมันพร้อมมันพร้อมประเทศอะไรก็ไปหมด
ใช่ใช่ อยากไปอยากไปอยากไป
เออ
มันเก็บมานาน
นานมากเธอ อยากไปมาก อยากเจอทุกคนอยาก
คุยเล่นแล้วนะ
อยากส่งออก
อยากส่งอ่ะ
เอออ่ะคุณอ๊อฟอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนมีแฟนคลับเป็นห่วงที่แบบยอด
ครับ
follow เราลดลงอันนี้เราได้เห็นไหม
อ่ะฮะ เห็นครับเห็นครับ
เออมันเกิดจากอะไรเราเราพอจะรู้เหตุผลไหมคะ
ไม่รู้เลย
เออ
รู้แต่ว่ามันหายไปเยอะมากลดวันหนึ่งสองพันสี่พันอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันอาจจะเขาอาจจะกำจัดบอทปะ
อ่า
บางทีแฟนคลับอาจจะซื้อฟอร์ให้อะไรให้อะไรแบบเนี้ย
แล้วพอหายไปมันก็เลย
เออแล้วมันก็หายไปอุ้ยเราพูดตรงไปปะวะ
อาจจะเหมือนว่าคนไม่ได้ active ไอจ
เออใช่ใช่คนไม่ได้ active ไอจีแล้วมันก็หายไป
ี เออเราพูดแบบนี้แล้วกันเนาะเออ
ขอโทษนะครับ ตัดต่อให้ผมด้วย
<laughs> เออ
เออบางบางบางคนมันหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะเป็น
อืม
เพราะว่าผมดูของทุกคนน่ะเขาก็บอกมาว่าทุกคนลดหมดเลยครับ
อืมอืมอืมซึ่งจริงๆเราเรากังวลในส่วนของเราเองไหมว่าแบบเฮ้ยมันน้อยลง
อืม เฉยๆ คือยอดฟอลผมไม่ได้ซีเรียสเลย เท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้มีคนดูก็พอ
เออแต่เราเห็นป่าว่าแฟนคลับก็คือเป็นห่วง
เออ เป็นห่วงครับ เห็นอยู่ใน Twitter เลยว่าเขาก็ให้ไลฟ์หน่อย ให้ให้ไปเอ่อตอบคอมเมนต์หน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ อ่า
เราตอบไหมเออ
ทำไหมคะ <laughs> วันนี้วันนี้เราเริ่มใหม่ได้ไหม
เราขอ เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ทำ
วันนี้เรากลับไปแล้วเราไลฟ์ได้ไหมสักห้านาท
ได้ได้ เดี๋ยววันีนี้เดี๋ยวขอดูหนังเสร็จก่อน เดี๋ยววันนี้ดูหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวไลฟ์สักห้าถึงสิบนาที
เออ เออเราสัญญาแล้วนะต้องทำกับแฟนๆนะ
เราจะทำ ครับ เราสัญญาแล้วครับ
เออ
แปลว่าช่วงที่ผ่านมาคือเราแบบงานเยอะหรือใดๆเราก็ไม่ค่อยได้อัปเดต
อ่า
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าก็เข้าไปดูในทวิตตลอดครับ เพราะ
นะ
ผมก็เห็นลดมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะ
อืม
ก็ลดมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
จริงๆกลัวมันลดลงมากกว่านี้อีกไหมคะ
ลดไปเถอะ
ไม่เป็นไร
ก็คือแบบไม่ได้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่
เออ
อุ้ยมันหน้ามันโหนก
เออ ไม่เพราะเราเป็นคนเก๋ไงเราเป็นคนเก๋เดี๋ยวต้องมาเพิ่ม
<laughs> ก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับลดได้แต่ว่าก็ต้องมีเพิ่มมาบ้างเนาะไม่ใช่ลดอย่างเดียวเนาะชีวิต
เออ เออ
อย่าหายไปนานนี้เนาะ
ครับ อย่าหายไปนานใช่
อย่างยอดไลค์อะค่ะพี่ออฟคือยอดฟอลลดแล้วยอดไลค์มันลดไปเลยไหม
ลดปะ
กดไลค์รูปอะไรอย่างเงี้ย
ลดปะ
มันเหมือนมันมีปัญหาเรื่องบั๊กแต่จริงๆเราส่งชื่อไปแล้ว
อ๋อ อืม
บริษัทเราส่งชื่อแจ้งกับทางอินสตาแกรมไปแล้ว
อ๋อ อันนี้อันนี้คือคำตอบจากบริษัทครับ
เอาใหม่ว่าอะไรนะอาจจะเป็นปัญหา
เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดบั๊กเกิดขึ้นครับ
อ๋อ
แล้วทางบริษัทเนี่ยส่งเรื่องไปที่ที่บริษัท ไอ จี แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องใหญ่เลยเหรอตอนเนี้ย
เราเป็นคน
ตอนนี้กลาย
มั้ง
ยิ่งใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่
เราเป็นคนยิ่งใหญ่
อาจจะไม่ใช่เราคนเดียว
เออเออ
ถ้าเป็นเราคนเดียวก็อาจจะ ก็ไปเหมือนกันนั่นแหละ อย่าไปโทษเขา
อ๋อแสดงว่าเกิดเกิดหลายๆคนในบริษัทเดียวกัน
ใช่ใช่ครับ หลาย ๆ คนเหมือนวินก็ลดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อเหรอ
อือฮึ กูไป mention คนอื่นอีกแล้วกู
เอออาไปเมนอย่าไป mention คนอื่นเขาแต่ส่วนตัวเราไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้ว่าจะลดจะ
ไม่ซีเรียสมากไม่ซีเรียสครับ เพราะว่า ผมว่าตัวเลขอ่ะเดี๋ยวนี้คนให้ค่ากับตัวเลขมากเกินไป
อืม
อืม จริง ๆ แล้ว เราควรจะให้กับสิ่งที่เขาเป็นมากกว่า บางทีผมเห็นแบบต่างประเทศอย่างเงี้ย ให้ให้ค่ากับตัวเลขมากเกินบางทีศิลปินเขาเครียดนะ
อืมอืม
เออบางคนที่เขาแบบเขาก็เขาก็ซีเรียสกับตัวเลขเหมือนกับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เครียดแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
งั้นบอกแฟนๆเออว่าเราก็ไม่ได้มากอ่า
เราไม่ได้ขนาดนั้นเพราะแฟนๆเขาเป็นห่วงเธอ
เออเราไม่ได้คิด อ๋อผมโอเค ผมโอเค
<laughs>
ผมได้หมดยังไงก็ได้
เออ
ขอให้รักเหมือนเดิม
ใช่ คือขอให้มางานแบบเนี้ย
เออ
ด้วยด้วยกันยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่ายอดฟองหายคนหายเงี้ยอันเนี้ยเครียดแล้วอันนี้เริ่มเครียดแล้วเออแต่ว่ายอดฟองหายคนไม่หาย
อ่า
อันเนี้ยไม่เครียด
แต่ว่าตอนนี้ยังคนยังไม่หาย
เออ
ตอนนี้คนยังไม่หายยังไม่เครียดครับ
มาแต่แปดโมง
ใช่ ก็จ้างแหละครับ ก็จ้างแหละล้อเล่นล้อเล่น
อ้าว พูดอีกแล้วพูดตรงพูดตรงอีกแล้ว
ล้อเล่นเขามาเองเขามาเอง แล้วก็โพสต์โพสต์ในทวิตว่าเอ้ยมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ โอเค
โอเคค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับทุกคน ครับครับ